ใจสนใจอยากชมบรรยากาศรอบสันเขื่อน ทางเราก็มีให้บริการส่วนของรถรางนั่งชมรอบสันเขื่อนค่ะ อัตราค่าบริการอยู่ที่ท่านละ สามสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ไปกลับไม่เกิน ยี่สิบ นาที อีกทั้งยังได้ความรู้ความเป็นมาของเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ ทางเราต้องขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่าน ช่วยกันรักษาความสะอาดและทัศนียภาพอันสวยงามของเขื่อนขุนด่านปราการชล กรุณาทิ้งขยะให้ลงถัง ไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือเครื่องดื่มต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวนำมา ไม่วางทิ้งบนพื้นลานจอดรถและพุ่มไม้ กรุณาดับบุหรี่และเขี่ยขี้เถ้าให้ลงถังเท่านั้น กรุณาอย่าทิ้งก้นบุหรี่ลงบนพื้น หรือโยนเข้าพุ่มไม้โดยเด็ดขาดค่ะ ทางเราต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ในความร่วมมือของทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยมากเลยอ๋อทำไมเธอบอกพี่ว่ามันไม่เห็น ไม่เห็นนะ